A few inches later.
เมื่อกี้ครับไปซื้อกาแฟมาแล้วก็ซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตคนก็ พอได้อยู่เหมือนกันนะครับวันนี้วันอาทิตย์โอ้โหบอกได้เลยว่า เหนื่อยมากนะฮะ คนผู้ติดเชื้อนะทุกคนนะ อยู่ที่ประมาณ 11,000 กว่าคนแล้วตายเป็นร้อยเลยบอกได้เลยครับคำเดียวเลย ไอ้งามไส้นะฮะทำอะไรก็ไม่รู้คือแบบ ผมเหนื่อยมากเลยนะฮะ เหนื่อยแทนทุกคนด้วยเอางี้ดีกว่าวันนี้วันอาทิตย์ตอนแรกกะจะโพสต์วันจันทร์นะ Vlog Diary แล้วคือว่า ไปดูคลิปของบาบาทอสเนี่ยมันยังไม่เสร็จเลยนะฮะก็เลยอ่ะลงไดอารี่ด้วยวันนี้เดี๋ยวดูว่าเฮียทำอะไรถ่ายบาบาทอสอีกนิดนึงแล้วก็มีตัว มีตัวไอตัว มีพี่เขาให้ Exia Perfect Grade มาประกอบเดี๋ยวเอามาให้ดูแล้วก็มีของมาใหม่อีกวันนี้นะหลายอย่างเลยก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันขออนุญาตเอาไปที่ออฟฟิศก่อนมีคนมานะเดี๋ยว มาอัปเดตว่าวันอาทิตย์ทำอะไรทุกคนเป็นไงบ้างครับวันอาทิตย์ ปลอดภัยกันด้วยนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือต้อง ระมัดระวังตัวนะฮะผมก็เดี๋ยวจะมีประกาศอีกแล้วว่าจะให้ shutdown 100% แล้วก็ไม่รู้ว่าจะ shutdown 100% ยังไงเพราะถ้าเกิดตราบใดแล้ว วัคซีนดีๆไม่มีมันก็ไม่มีประโยชน์ล็อกดาวน์ไปอีกเดือนหนึ่ง2 เดือน3 เดือนแต่ถ้าเกิดไม่มีวัคซีนก็ไม่มีประโยชน์นะจ๊ะ สงสารประเทศไทย กับพวกไอ้งามไส้ทั้งหลาย ปะโท
A few moments later.
เอาอีกมากินข้าว โอ้โห อยากกินใช่ไหมไม่นั่งมองอ่ะ ร้อนใช่ไหม <laughs> นี่คืออาการของหมาปวดขี้ โอ้ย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 กระวนกระวาย นี่คืออาการของหมาปวดขี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาละเว้ย พักยกพักยกนะนี่เฮ้ยโอ้โหนี่ของใหม่ของใหม่ของใหม่เดี๋ยวแอบก่อนเดี๋ยวแอบก่อนเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเอาให้ดูบอกได้เลยว่าไม่มีใครมีแน่ๆ แต่คือว่านี่ครับผม Perfect Grade Exia คือเฮียเคยประกอบแล้ว ตอนนี้คือพี่เขาให้มาทำโปรเจกต์หนึ่งกับตัว Exia ก็เลยเขาประกอบไปนิดๆหน่อยๆนะ แต่คือว่าตอนนี้เฮียก็ สั่งไฟ สั่งคือมันเป็นโปรเจกต์ที่ว้าวเหมือนกัน ว้าว อะไรอย่างเงี้ยนะ ตัวนี้เป็นใครมีมั่งExia Perfect Grade กล่องหนึ่งก็ประมาณ ถ้าเกิดรวมไฟน่าจะเป็นหลักหมื่นเหมือนกันนะนี่ Perfect Grade Gundam Exia นะ นี่ประมาณนี้นะครับ หน้าตาเฮียชอบเหมือนกันนะ หุ่นของมันเนี่ย ดูดิ เนี่ย มันจะมีไฟที่ตรงหน้าอกนะ ตรงหัว นะ แล้วก็ ไฟของมันเนี่ย จะค่อนข้างที่จะต้องบอกก่อนว่าต้องใช้ไฟของแท้ เพราะว่าของจีนไม่น่าจะมีนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า มันจะเป็นสายแพรทั้งตัวเลย แล้วความพิเศษของมันเนี่ยไอตัวสายเนี่ยข้างๆเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยมันจะมีสาย มีหัว มีไฟ ขายตรงนี้ และตรงนี้เนี่ย ตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย คือมันเป็นเหมือนแบบเหมือนเป็นท่อยางท่อริบบิ้นอ่ะ คือมันเป็นเหมือนแบบตัวถ่ายไฟอ่ะ fiber optic เอาง่ายๆคือถ้าเกิดเอาอย่างเงี้ย คือไฟ LED มาปุ๊บมันจะเป็นเส้นทั้งตัวเลย ถามว่าตัวเนี้ย ประกอบมาแล้วนะสวยไหมสวยมาก แต่คือว่าตัวนี้ก็น่าจะเป็นแบบโปรเจกต์พิเศษอีกอันหนึ่งนะฮะ ตัวของมันมีอะไรบ้าง มีตัวนะ มีดาบ มี โล่นะ มีมือมาให้ 1 คู่ 2 คู่ 3 คู่ 4 คู่ 5 คู่นะฮะแล้วก็มีนี่
Okay.
GN Drive มาให้อีกนะครับผม แล้วไอ้ไฟของมันเนี่ยจะออกแบบเนี่ยจากตัวมัน แล้วก็มี Action Base มาให้นะฮะ ซึ่งของมันเนี่ยของพี่เขาประกอบมาแบบ คือตัดออกมาแล้วอ่ะ ยังไม่แบบ เนี่ยยังเป็นแบบนี้อยู่เลย เนี่ยทุกคน เนี่ย แต่คือโปรเจกต์อันนี้ยังไม่รู้ว่าจะไปสุดแค่ไหน จริงๆแล้วเชียร์อยากให้ทำสีด้วยซ้ำนะสำหรับ FC ตัวนี้นะเฮียจำไม่ได้เพราะว่าจริงๆ Exia ของเฮียก็น่าจะ ซื้อมานานจำราคาไม่ได้จริงๆ แต่คือว่าช่วงแรกๆที่เล่นแหละแต่คือว่าชอบเหมือนกัน แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่หน้าตาเหมือนกันพวกDouble O Riser เอ้ยไอตัว ที่มีไหล่ สองอันเป็น GN Drive อ่ะ อันนี้ก็เอามาให้โชว์ดู อันนี้ก็เป็นอีกโปรเจกต์หนึ่ง เพราะว่าโปรเจกต์ที่ทำสีหรือโปรเจกต์ที่ทำอะไรที่แปลกๆเนี่ย ก็เฮียก็จะมีขั้นทุกเดือน เดือนละตัว 2 ตัว แต่คือว่าพวกทำสีเนี่ยก็ยังไม่ได้แบบเอามาโชว์สักเท่าไหร่ก็คือว่าตอนนี้มันไปไหนไม่ได้ มันทำอะไรไม่ได้ก็เลยแบบว่าเก็บโปรเจกต์ไว้ก่อน แต่คือบางตัวที่ทำสีก็ส่งคนได้ก็ส่งไปก่อนอะไรประมาณนี้อ่ะอันนี้ก็เป็นอีกอันนึงเอามาโชว์ให้ดูว่ามีโปรเจกต์พิเศษ
Okay.
แล้วก็เดี๋ยวอีกสักนายก็เดี๋ยวมาให้ทุกคนได้ดูกัน แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตทำงานไปเรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้มันก็เย็นแล้วล่ะ ตอนแรกคิดว่าจะไม่ลงคลิปนะ แล้วก็มันมีของพิเศษมา เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกแป๊บหนึ่งผมบอกได้เลยไม่มีใครมีแน่นอนวันนี้ได้ดูแน่อ่ะโอเคขออนุญาตทำงานก่อนนะจ๊ะ
1 hour later.
คน เฮียลืม action base เอ้ยไม่ให้ฐานไอตัว อันเนี้ย ยืมเอาไปใส่อันนั้นก็คือว่าน้องฝนทำมาให้นะฮะก็เลย ลืมเลย นะฮะอันนี้ต้องยังไงก่อนใส่อย่างนี้คือจริง insert ไปจบแล้วล่ะจริงๆว่าวันนี้จะต้องถ่ายไอตัวนี้ลงให้ทุกคนได้ดูแต่ปรากฏว่าลืมก็เลยต้อง แก้ไขใหม่ ถ้าถ่ายเพิ่มมาแหละนะฮะสำหรับตัวเนี่ยบาบาทอส อะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะเดี๋ยวค่อยว่ากันพรุ่งนี้ ค่อยลงหรือวันไหน ก็อีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะแต่คือว่า ก็ประมาณหนึ่งนะฮะทำงานจนลืมเลยว่าต้องทำอะไร1 2 3 4นะครับผม อะไรประมาณเนี้ยนะฮะสวยไหมยังหล่ออยู่เหมือนเดิมนะว้าวนะ โอเคเดี๋ยว ไปรื้อของใหม่ให้ทุกคนดูดีกว่านะฮะอันนี้เดี๋ยวก็ถ่ายอินเสิร์ตเหมือนเดิม นะเปิดไฟ นี่ หัวนะฮะเดี๋ยวดูว่าจะใส่มือจะเปลี่ยนเป็นมืออะไรยังไงอีกทีหนึ่งนะฮะเดี๋ยวไปเอาของใหม่มาให้ดูดีกว่า เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายอินเสิร์ตอันนี้แป๊บหนึ่งนะฮะแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันดูบาบาทอสอีกทีหนึ่งวันอื่นแล้วกันนะจ๊ะวันนี้ก็ vlog ไปก่อนไปขออนุญาตทำงานก่อนครับ
A few inches later.
เอาเลยปะวะ
เอาเลย เอาเลยเนี่ยพี่
มันเพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยนะ มา ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ให้มันไหนๆไปเลยอันนี้ของเพิ่งมาถึงเมื่อสักครู่เลยก่อนที่จะถ่ายตัวเอ็กเซียนะ คือร้านพีกันดั้มเขาส่งมารู้ว่าเหมือนกับบอกว่าเฮียใจร้อนนะ จำไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่ด้วยเพราะว่าพี เบิ้ลไปด้วย2ตัวแล้วเขาโทรมาบอกว่าพี่เอาเปล่าถ้าไม่งั้นก็เกิดว่ายังไม่ไอ้นี่ก็เอามาก่อนตัวหนึ่งแล้วคือแบบ เศรษฐกิจงี้เรายังไม่รู้ว่ามันดีหรือไม่ดีถ้าเกิดดีแล้วค่อยซ้ำก็ได้แล้วเผื่อเหมือนกับแบ่งให้กับคนอื่น แต่คือประเด็นคือประหยัด <laughs> นะอันนี้แกะให้ดูก่อนนะเดี๋ยวจะแกะกล่องอีกทีหนึ่งตอนไหนดีตอนพรุ่งนี้หรือปะลืนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อันนี้ เป็นงาน มังกือ นะฮะ เฮ้ย เฮ้ยมันมีมา2กล่องอ๋อมันกล่องเดียวแต่ปรากฏว่าฝามันสูงนะอันนี้คืออะไร อายิโนะโมโตะ อะไรอ่ะ โอ้โหอ่านชื่อไม่ออกเลยว่ะ นะฮะ เนี่ยประมาณนี้เอาเป็นว่าขอให้ดูแวบๆแล้วกัน ให้ดูแวบๆ นะฮะ มันคือมังกรเลยแต่คือว่า ตอนที่พีไป 4-5 เดือนที่แล้วมั้ง นี่ อะไรวะ มีแผง1 2 3 4 5 6 7 8 แผงเองเหรอวะ1 2 3 4เฮ้ยดูเขาดิโอ้ย โอ้ย โอ้โห มังกรเขียวเว้ยทุกคน มันคือมังกร เขาบอกว่าน่าจะยาวอยู่ประมาณ 50-60 เซนน่ะหรือ 80 เซนอะไรประมาณเนี้ยเอาเป็นว่า ขอไปทำรายละเอียดเฮียขึ้นรูปให้ดูก่อนแล้วกันตรงนี้นะตรงนี้ รู้ทันตากล้องรู้ทัน นะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวโชว์ให้ดูอีกทีแล้วกันมาแกะกล่องเป็นเรื่องเป็นราวกันอีกทีแล้วกันนะทุกคนเฮียก็ช่วงนี้ก็เอาตรงนะกูก็อยากได้คลิปหลายๆคลิปอะซอยเขาเรียกว่าซอยนะ ไม่ว่ากันนะก็คือว่าอันเนี้ยเอามาส่งแต่คิดว่าวันนี้ไม่ได้คิดว่าจะมารีวิวไอ้แกะกล่องไอ้ตัวนี้เดี๋ยวมาดูรายละเอียดของแผงมันอีกทีหนึ่งแล้วกันแยกคลิปไปเลยนะเฮียยังอ่านชื่อไม่ออกเลยมันชื่ออะไรวะเนี่ย เชียเนี้ยเฉียง สวยตุ้ยก๋วย หาอะไรก็ไม่รู้นะฮะเอาเป็นว่าค่อยว่ากันแล้วกันโอเควันนี้5 โมงแล้วเดี๋ยวเฮียมีธุระต่อแล้วก็เดี๋ยวกลับบ้านนะแล้วก็มันช่วงนี้คือ ต้องย้ำเลยทุกคน ต้องปลอดภัยนะครับผมเฮียก็ปลอดภัยแต่คือว่าเครียดอะไม่รู้ว่าประเทศไทยจะไปได้อีกแค่ไหนนะฮะคนที่มีเงินเดือน ก็สบายนะแต่อย่างเราทำมาค้าขายเราก็ต้องเว้นแต่คือคนที่ได้รับผลกระทบคือร้านอาหารหรือว่าผับบาร์เนี่ยมันแบบแย่จริงๆเลยนะกูดึงไปสักดราม่าอีกนะโอเคไปแล้วจ้ะพรุ่งนี้เจอกัน Vlog Daily วันจันทร์นะแต่คือว่าถ้าเป็นไปได้ก็เดี๋ยวคงจะลงของบาบาทอสก่อนละกันนะฮะกับสีไทโทนก็ให้ทุกคนให้ดูเดี๋ยว คืนนี้ถ้าเป็นไปได้ จะแกะกล่องตัวนี้ให้ทุกคนได้ดูอย่าบ่นเลยว่าเฮ้ยลงอะไรซ้ำๆถ้าอย่าคิดมาก ถ้าคิดมากอย่าดู ไปดูช่องอื่น นั่นดราม่าอีก ไปแล้วจ้ะ